สวัสดีครับพวกเรากีต้าร์ล้อมวงนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนเพลงอกข้างซ้ายของ Motif นะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงร็อกยุค สองพัน นะครับเพลงนี้เนี่ยดังมากๆนะสำหรับ Motif นะครับลายกีตาร์เนี่ยบอกเลยว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะร็อกมากๆเลยนะครับแต่สามารถนำมาเล่นกับกีตาร์โปร่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเพลงนี้เนี่ยจะเล่นเนี่ยก็คือตั้งสายมาตรฐานแล้วก็เล่นอยู่ในคีย์ G นะครับโดยที่เริ่มแรกเนี่ยเราจะเล่นเป็นเสียงโซโล่กีตาร์ขึ้นฟังดูเท่แต่บอกเลยว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับเริ่มแรกมาเนี่ยเราอยู่ที่สาย สายสามนะครับแล้วก็สไลด์ จากเฟรตที่สอง สไลด์มาสี่สายสามนะ แล้วก็ดีดลงมาที่สายสองเฟรตที่ห้า ดีดกลับมาที่สายสาม เสียงจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ดีดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นสไลด์สายสามเนี่ยสไลด์จากเฟรตสี่มาเฟรตห้า แบบนี้แล้วก็ลงมาจับที่สายสองสายสองเฟรตที่ห้าเหมือนเดิม แบบนี้ ทำแบบนี้ทั้งหมดสองครั้งก็คือ พอจบท่อนนี้ปุ๊บเราจะเสียงมันจะสูงขึ้นแล้วเราก็สไลด์มาเลยที่สายสองยาวมาเลยนะครับ ถึงเฟรตที่สิบสองสไลด์ยาวมาเลย สายสองเฟรตที่สิบสอง แล้วก็สายหนึ่งเฟรตที่สิบสอง กลับมาดีที่สายสองเฟรตที่สิบสองเหมือนเดิม พอถึงจังหวะนี้สไลด์มาที่สายสองเฟรตที่สิบสาม อันนี้จะวนอยู่ที่สามจุดนะครับก็คือสายสองเฟรตที่สิบสอง สิบสามแล้วก็สายหนึ่งเฟรตที่สิบสอง เล่นแค่นี้เล่นวนๆไปนะครับลองจับเสียงดูดีๆแล้วจะและจะเข้าใจเสียงและจะดีดแล้วมันจะเหมือนมากขึ้นนะครับ เป็นอันจบ จบไปแล้วนะครับสำหรับอกข้างซ้ายของ Motif นะครับเพลงนี้เนี่ยมันไม่ได้ยากจนเกินไปนะลองเอาไปฝึกเล่นดูแต่บอกเลยว่ามันเท่มากๆถ้าเผื่ออยากให้พวกเราแกะเพลงอะไรเอามาสอนเพื่อนๆอีกนะครับยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับเล่นกีตาร์ให้สนุกครับ